นี้คู่หูของผมหายไปไหนเนาะน้องลิฟ
ข้าอยู่นี่ท่านเชฟ
อ้าว
ซึ่งเมนูนั้นก็คือ
ไก่ต้มครับ
ไก่ต้มนั่นเองเป็นเมนูที่ทุกบ้านจะต้องมีในช่วงนี้ตรุษจีน
ครับผม จะต้องมีแน่นอนครับเทศกาลตรุษจีน
ถึงเอาไก่สาวนะทำไมเราไม่เอาเอาไก่หนุ่มไม่ได้หรอ ไม่ค่อยชอบกินไก่สาวเลยเหม็น
อืม อันนี้ไปไม่ถูกเลย
<laughs> กินอย่างเดียวเมนูเดียวมันก็อาจจะเบื่อ
<laughs> ถูก ใช่
แสดงว่ามีเมนูในใจ
มีครับ
เมนูอะไรเชฟ
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวพี่ไทยนี้คู่หูของผมหายไปไหนเนาะน้องลิฟน้องลิฟอยู่ไหนครับ
ข้าอยู่นี่ท่านเชฟ
อ้าว โอ้โห
ข้าอยู่นี่นี่เองนะจ๊ะ
วันนี้มาเต็มเลยนะครับ
เต็มมากๆเลยแต่จริงๆก็ไม่เต็มเท่าไหร่นะเป็นแบบว่ามีอยู่แล้วในบ้างนะ
ครับผมสวยจังเลยอ่ะอะ
อยู่แล้วในบ้างนะเป็นชุดไปจ่ายตลาดเฉยๆชุดจ่ายตลาดเฉยๆ
อันนี้ นี่ชุดจากตลาดเหรอครับ โอ
ธรรม้ดาธรรมดาเบสิกเลย
อื
นะ
มสวยมากเลยอ่ะ
อ่ะที่บ้านเชฟไม่มีกันเหรอแบบนี้
ไม่มีครับไม่มีครับ
นี่มีตั้งหลายหัวนะ อยู่ที่บ้างเนี่ย
โอ้เทศกาลเทศกาลอะไรครับเนี่ย
แข่งเรือละมั้งเชฟ
<laughs>
แต่งมาขนาดนี้ก็ต้องตุกจริงไหมเล่า
แต่งแบบนี้คือสวยมากๆสมกับที่เป็นเทศกาลตรุษจีนจริงๆเลยนะครับ
อือหือเทศกาลแบบนี้เชฟเนี่ยต้องมีเมนูมาแนะนำลิฟเราว่าว่าจะต้องใช้อะไรบ้างแต่ก่อนจะแนะนำขอคลายปักก่อนได้ไหม
ได้เลยครับ
<laughs> นอกจากเมื่อยหัวแล้วตรงนี้ก็คือเมื่อยปักด้วย
โอเคโอเคเรากลับเข้ามาสู่โหมดปกติ
นะฮะ ใช่เรากลับมาพูดแบบปกติธรรมดากันนอกจากจะเมื่อยปากแล้วก็คุณผู้ชมอาจจะฟังไม่รู้เรื่องด้วย
ได้เลยนะครับ ได้ครับอ่าฮะ
นะครับผมช่วงนี้คอจะแข็งนิดนึงนะฮะ
ครับผม
คอจะเชิดตลอดเวลาคอจะแข็งมาก <laughs> เชฟต้องมีเมนูมาแนะนำลิฟแล้วเนี่ยวันเนี้ยแต่งเต็มขนาดนี้ขอเมนูเต็มๆหน่อยได้ไหม
อือฮึ อืมได้ครับ เมนูที่เหมาะกับเทศกาลตรุษจีนใช่ไหมครับ
อ่าเขาเขาใช้อะไรกันบ้างดีกว่าเทศกาลตรุษจีน
ก็ ก็จะมีไก่ต้ม
อืม
มีเป็ดต้ม
อืม
มีปลาทั้งตัว
อืม
มีหมูต้ม
อืม
นะครับนอกจากนั้นก็อาจจะมีปลาหมึกแห้งด้วยครับนะครับอันนี้คือที่ขาดไม่ได้
อืม ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับเป็นเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลยเป็นส่วนไก่เป็นครึ่งซีกไม่ได้อ่าไก่ก็ต้องเป็นไก่ทั้งตัว
อืม ห้ามแผงครึ่งห้ามผ่า
ใช่ครับ
ต้องมาเต็มๆ
ใช่ครับนะ
เขาใช้วัตถุดิบหลายอย่างเหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อสัตว์หมดเลยใช่ไหมเชฟ
ต้องเป็นเนื้อสัตว์ใช้เนื้อสัตว์นี่แทนความมั่งคั่ง
อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจัดไปเต็มๆทั้งตัวนี่เราจะมั่งคั่งร่ำรวย
อ่าแล้วก็ ใช่ครับก็คือบรรพบุรุษเราสื่อถึงบรรพบุรุษว่าเรามีอันจะกินนะ
ร่ำรวยร่ำรวย อืม
ไม่ใช่เฉพาะตัวเราด้วยเราก็ส่งไปให้บรรพบุรุษของเราด้วย
อืม อื
ประมาณนั้นนะครับ
ม อืมถ้างั้นวันนี้เชฟต้องมีหนึ่งเมนูให้ลิฟแล้วล่ะ
ได้ครับ
ซึ่งเมนูนั้นก็คือ
ไก่ต้มครับ
ไก่ต้มนั่นเองเป็นเมนูที่ทุกบ้านจะต้องมีในช่วงนี้ตรุษจีน
ครับผม จะต้องมีแน่นอนครับเทศกาลตรุษจีน
เพราะฉะนั้นเราไปดูเมนูของเรากันดีกว่าไก่ต้ม
ครับผม จัดไป
วัตถุดิบในเมนูของเราในวันนี้พร้อมแล้วนะครับผมเมนูของเราก็คืออะไรนะครับขออีกทีครับเชฟ
ครับผม ไก่ต้มครับ
ไก่ต้มนะครับผมไก่ต้มนี่มันทำง่ายหรือมันทำยากเชฟ
ใช่ ไม่มีอะไรมากขั้นตอนซับซ้อนนะครับ ก็แค่เรามีอุปกรณ์แล้วก็วัตถุดิบที่อยู่ข้างหน้านี้นะครับ
วัตถุดิบ ครับผมคุณผู้ชมทางบ้านจะได้ทำตามง่ายมากวันนี้ใช่ไหมครับเชฟ
ถูกต้องครับทำทำไม่ยากอืม
ทำง่ายทุกเมนูที่ยากมาอยู่ตรงนี้เนี่ยอันเนี้ย
ใช่ครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอันเนี้ยเราต้องเลือกยังไงครับผมอันนี้อันนี้คือไก่
อันนี้คือไก่ไม่เกินหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ มันจะมีไก่ไก่เนี่ยมันมีไก่เนื้อ
อ่าฮะ
ไก่ที่เป็นเนื้อหนังที่มันเป็นสีเหลืองๆอ่ะอ่าอันนั้นคือไก่ไก่เหนียวอ่า
อืม เป็นพันธุ์เดียวกับไก่โอ๊กไหมที่มันบีบบีบแล้วโอ๊ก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 
วิธีการเลือกก็คือเราดูว่าอ่า
มันมีปีกไหมอย่างงี้
มี <laughs> เราดูไก่ที่ยังไม่ได้ผ่านะครับ ดูว่าหน้าอกสวยไหม
อืม
อ่าเราจับดูว่าหน้าอกไม่แฟบสดนะนะฮะแล้วก็ไม่ช้ำไม่อะไรเวลาเราไปตลาดเนี่ยเราขอดูไก่เขาบอกว่าพี่ขอดูไก่ได้ไหมคะนะครับเราเรา
อือหือ แล้วเราก็ไม่ซื้อ
เราเราเราไม่ซื้อตัวที่เราคิดว่าเราไม่ชอบใช่ไม่ชอบครับ
ทำให้ดูเฉยๆไม่สวยอ๋อเขาก็ไม่ค้าเพราะถามได้นะคะถามได้นะคะก็เลยถามเฉยๆไงไม่ซื้อ
นะครับ
แล้วแล้วทำแล้วทำไมเราถึงเอาไก่สาวแล้วทำไมเราไม่เอาเอาไก่หนุ่มไม่ได้หรอไม่ค่อยชอบกินไก่สาวเลยเหม็น
อืม อันนี้ไปไม่ถูกเลย
<laughs> มาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่าเชฟขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อน
ได้ครับนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะเอาไก่นี้มาเอาเกลือที่เราเตรียมไว้นะครับมาทาให้หมดเลยนะครับทาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ
อือหือ อันนี้เราใช้เกลืออะไรเชฟ
ก็เป็นเกลือสินเธาว์ธรรมดานี่แหละครับทาแค่ให้ทั่วไม่ต้องไม่ต้องคิดว่ามันเยอะไปก็ทาแค่ทาให้ทั่วในปริมาณที่เราใช้เกลือตอนนี้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะทำให้ไก่ออกมาสวยเวลาเราต้มแล้ว
อืมกำลังจะถามเลยทาทำไม
นะครับสอง สองนี่ก็คือลดกลิ่นคาวของตัวไก่
อืม
นะครับตัวตีนไก่อะไรอย่างเงี้ยเราอันนี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
เชฟพูดจาไม่สุภาพเลยทำไมไม่พูดว่าเท้าไก่พูดว่าตีนตีนตีนไก่ได้ไง
บ้านเขาเรียกตีนไก่ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่เรียกเท้าไก่
อ๋อเหรอ <laughs> นั่นสิเชฟเก็บปีกให้ดูอีกทีได้ไหมขอขอช้าๆเดี๋ยวเผื่อจะได้เก็บตามนะฮะผม
ได้ครับนี่ ได้ครับเราก็พับมันมาอย่างนี้นะครับเนี่ยพับมันมาอย่างนี้นะครับ
อืม
ครับแล้วก็ยัดมันไปเลย ยัดมันไปแล้วมันก็ให้มันไปขัดกันอยู่ขั้นตอนสำคัญนะครับเวลาเราต้มเราจะทำให้ไก่ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นก็คือเราต้องจัดหัวมันให้ดูดีมีสองวิธีนะครับในการในการทำให้ไก่คอตั้งนะครับเราก็ใช้เชือกฟางนะครับ
เชฟ
เชือกฟางนะครับเราสอดเข้าไปในในจมูกของไก่นะครับแล้วก็ดึงนะครับวิธีแรกนะครับดึงแล้วก็ให้เราไปขัดกันตรงที่ส่วนของปีกไปฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งนี้ก็มาฝั่งนี้แล้วเราก็มาพันตรงหัว
อือหือ
แบบนี้นะครับแต่นี่คือเราเลือก วิธีที่จะใช้ไม้จิ้มฟันนะครับนะครับอขอไม้จิ้มฟันหน่อยครับน้องลิศ
ครับผม ต้องใช้กี่อันครับเชฟ
เนี่ย ครับก็ประมาณสี่อันครับอันนี้คือเราเราเล็งไว้นะว่าเราประมาณนี้นะครับแล้วเราจิ้มลงไปเลยครับ
นี่วันนี้เราจะมาทำการฝังเข็มไก่นะคะที่จุดตันเถียนไม่ให้
ใช่ครับ เนี่ยครับ
ลมปราณของไก่ตีกลับมาเอื้ออ๋อยังไก่บอกกูตายแล้วก็ยังไม่เลิกยุ่งกับกูอีก
ครับ เวลาเราต้มไก่ออกมาแล้วเนี่ย ไก่ไก่มันจะเซ็ตตัวนะครับพอมันโดนความร้อนคอมันก็จะอยู่แบบนี้เลยไม้จิ้มฟันพอเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราดึงออกได้
ครับผม อ่า
ตอนต้มนะครับ
พร้อมที่จะลงไปแหวกว่ายหรือยังครับเชฟ
พร้อมแล้วครับ
หรือว่าต้องทำอะไรต่อก่อน
พร้อมแล้วครับ
เอาอันนี้ลงก่อนเลย
ได้ครับ
อ่ะแล้วอันนี้ล่ะเชฟ
เดี๋ยวพอเอาไก่ลงเสร็จเดี๋ยวเราจะอันนี้ใส่ลงตามไปครับ
เป็นไงฮะจับถนัดมือไหมครับตัวนี้จับ
จับถนัดมือมากครับหม้อใบนี้
นี่ให้ดูให้ดูตัวจุกด้านบนนิดนึงฮะให้ให้กล้องดูจุกด้านบนนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับ นี่นะครับ
นี่อ่ะเชฟเชฟลองจับเลยฮะจะเปิดฝาหม้อดูนะครับผมเป็นไงฮะชอบไหมครับผม
ผม ชอบมากเลยครับมันคือมันคือมันจับพอดีมือมาก
เพราะนี่คือหม้อต้มสแตนเลสนะฮะรุ่นโดมนะฮะจากซีเกิลหรือว่านกนางนวลนั่นเองนะครับผมนี่จะเห็นว่าจุกด้านบนนะฮะใหญ่จับถนัดมือนะฮะแล้วก็มี
นะฮะ อืม ใช่ครับ
หูจับนี่ก็ถนัดมือเหมือนกันเชฟลองยกดูเชฟลองยกดู
ใช่ครับ ยกดูนะครับโอ้โห่
นี เป็นไงเต็มไม้เต็มมือไหม
คือเต็มไม้เต็มมือนี่คือหมายถึงว่าฝ่ามือของผมนี่อุ้มเข้าไปนี่คือจับถนัดมือมากเลยนะครับเนี่ย
อ่า และตัวหม้อนะฮะตัวหม้อนี่เป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผมตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นโดมนะเชฟเป็นหม้อต้มรุ่นโดมจะสังเกตว่าพอปิดฝาปุ๊บนี่เหมือนโดมเลยใช่ไหมฮะช่วยในเรื่องของการต้มให้มีประสิทธิภาพดีมากยิ่งขึ้นนะฮะนี่นกนางนวลเขาคิดมาให้แล้วนะครับผมตัวนี้เป็นหม้อต้มสแตนเลสนะฮะรุ่นโดมนะครับผมือ่าและตอนนี้ไก่ของเราก็พร้อมที่จะลงไปแหวกว่ายแล้วใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ อืม ใช่ครับ อืม อ ม ใช่ครับ
นี่ตัวนี้นะครับหม้อสแตนเลสตัวนี้มีความปลอดภัยมากนะครับเชฟเหมาะแก่การทำอาหารแล้วก็ฝาที่เป็นรูปโดมเนี่ยช่วยให้ความร้อนเนี่ยกระจายได้ทั่วถึงนะฮะ
ใช่ครับผม
นี่ไก่ของเราลงไปแช่น้ำอุ่นแล้วนะครับนี่
ครับผม
เราเปิดเตาหรือยังครับเชฟ
ก็เรายังไม่ได้เปิดเตานะครับเราจะใช้ในการต้มไก่เราใช้อุณหภูมิที่น้ำปกติก่อน
อ๋อเราจะไม่จุดเราจะไม่จุดเตาไว้ก่อน
นะครับเทคนิค ใช่ครับเราจะใส่ของให้เรียบร้อย
อื
นะครับแล้วเราค่อยเปิดไฟ
ม อือหือ
นะครับเพราะว่าการต้มไก่ไหว้เจ้าหรือการต้มไก่ที่ถูกต้องนะครับเราต้องใส่ในน้ำอุณหภูมิปกติวิธีนี้จะทำให้ไก่ที่เรากินเนี่ยเนื้อรสชาติเนี่ยมันนุ่มมันอร่อย
ครับผม อือหือ
นะครับอืม
นี่เราก็เลยต้องเป็นน้ำอุณหภูมิห้องแบบนี้
นะครับ ใช่ครับนะครับ
นะครับผมแล้วก็ตัวหม้อตัวนี้นะครับเชฟสามารถใช้ได้กับเตาทุกแบบไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาไฟฟ้าเตาอินฟราเรดนี่ได้ทุกหัวเตานะครับเชฟแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรฮะ
อืม ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะใส่รากผักชี
รากผักชีอันนี้
อ่าฮะเดี๋ยวเราจะทุบก่อนนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ให้ก่อนอ่ะเชิญเชฟ
ได้ครับ แค่บุบบุบ
ทุบแค่ ทุบๆแค่นี้เองเหรอเชฟ
ใช่ครับแค่บุบบุบครับใส่ลงไปเพื่อไม่ให้มันมีกลิ่นคาวของไก่นะครับ แค่นี้นะครับแล้วก็เราจะตามด้วยไทยนะครับพริกไทยเม็ดนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวพอน้ำเริ่มเดือดขึ้นมาไก่มันจะคายความเขาเรียกว่าเลือดที่อยู่ในตัวไก่
อืม มันยังไม่ตายเหรอเชฟมันคายได้ด้วย
<laughs> แล้วเลือดนั้นจะกลายเป็นฟองนะครับไอสิ่งที่เป็นฟองนี่แหละมันจะคือกลิ่นคาวเดี๋ยวเราค่อยๆช้อนออกนะครับอันนี้น้ำมันเราจะไว้ใช้ทาตอนที่ไก่ต้มเสร็จแล้ว
อ่า อ๋อ อันนี้ อ๋อหลังจาก
ครับเพื่อความสวยงาม
เอาขึ้นมา
ใช่ครับเราพิถีพิถันมาก
อ่ะโอเคงั้นตอนนี้เราปิดฝาก่อน
ได้ครับ
ได้ไหมครับเชฟ
อ่ะใช่ครับ
เราต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเชฟ
สี่สิบนาทีครับสี่สิบนาทีครับเอาผิดอีก <laughs>
เราต้องใช้เวลาในการต้มเท่าไหร่นะครับเชฟ
สี่สิบนาทีครับผม
โอ้เสียเวลาแย่เลยเชฟเราไปดูอะไรที่มันใช้กินคู่กับไก่ดีกว่าไหม
ได้ครับ
สิ่งนั้นก็คือ
น้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
งั้นเราไปดูวิธีการทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันเลยดีกว่าครับ มาแล้วนะครับผมนี่ตรงหน้าของเราก็คือ
อุปกรณ์ในการตำน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม
วัตถุดิบมากหน้าหลายตานะฮะแต่อาจจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วงั้นเรามาเริ่มกันที่เราต้องใส่อะไรก่อนครับเชฟ
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียม
รากผักชี นะครับ แล้วก็รากผักชี
รากผักชีนะครับผมหมดเลยไหม
นะครับ ครับผม หมดเลยครับ
โอเคทันทีเลยอันนี้เราตำเลยไหมหรือเราต้องใส่
นะครับ ใส่เกลือ
ใส่เกลือครึ่งหนึ่งประมาณนี้
นะครับ ครับผม อ่าทีนี้เราตำก่อนเลยครับ
แล้วก็ อืม
ตำแห้งก่อนนะครับเพื่อไม่ให้กระเทียมพริกรากผักชีมันดิ้นนะครับเทคนิคนะครับ
เชฟก็จะเปิดเพลงมันมากมันจะได้ไม่ดิ้นนะ
นี่ <laughs> ระหว่างที่น้องลิฟตำเนี่ยผมจะมาลองมาดูไก่นะครับว่าเราสุกหรือยังนะครับอ่า
อ่า ต้องตำนานไหมเนี่ยเชฟ
ครับผม จะเห็นว่า
อู้ ไก่ดูมีความสุขนะ
ใช่ครับครับแล้วก็จะเห็นว่าเมื่อเราผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับไก่ที่เราต้มมันจะมีฟองนะครับทีนี้เราก็จะช้อนฟองออกนะครับตักจนกว่าน้ำมันจะใสนะครับ
อ๋อ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลลงไป
เอาขนาดนี้
ใช่ครับอ่าโอเคพอก่อนครับตำแรงๆหน่อยครับไม่มีแรงหรอครับวันนี้
โอ้ยไม่ค่อยถนัดตำเลยเชฟปกติถนัดแต่ถูกตำตึงโป๊ะ
น้ำตาลปี๊บครึ่งหนึ่งอ่ะใช้ช้อนนี้แหละครับ
เหนียวจุง
ใช่ ใส่น้ำปลาลงไปครับ
ใส่เลยเหรอ
ใช่ครับใส่น้ำมะนาวลงไปนะครับทีนี้เราไม่ต้องตำนะครับเราใช้ใช่ครับเราใช้สากของครกเนี่ย
เราใช้ ยั่วยั่วบดบด
<laughs>
แต่แต่
งั้นเราใช้ช้อนเนี่ยคนๆนะครับเอาน้ำตาลใส่ลงไปด้วยวิธีการประหยัด
อืมอันนี้ถนัดเลยอย่างเงี้ย
ไม่ต้องไปล้าง
ตำร้านส้มตำแล้วจริงๆรสชาติมันต้องออกประมาณไหนเชฟ
ออกเปรี้ยวหวานเค็มนะครับสามรสแล้วก็เผ็ด
อืมสามรสอันนี้ก็คือเสร็จแล้วใช่ไหมเชฟแค่ปรุงรสเฉยๆประมาณนี้ใช่ไหมฮะนี่เราก็ได้มาแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้วครับใช่ครับเสร็จแล้วครับ อืม
ตัดจะดา
อือหือ ย้ำนะครับถ้าใครกินเผ็ดก็เติมเผ็ดลงไป
อ่า
อ่าฮะ
เพิ่มได้
อันนี้คือรสชาติกลางๆนะครับ
ไก่นี้เราต้องรออีกนานไหมครับเชฟ
ขอดูนะครับ
ต้องรออีกนานแค่ไหน
เราจับเวลาอยู่ที่สี่สิบนาทีนะครับเราจะเห็นว่าเราเปิดไฟเนี่ยมันไม่เดือดนะครับเราให้ความร้อนเนี่ยให้ค่อยไก่เนี่ยสุกไปเรื่อยๆ
อืม อ่าฮะ
นะครับ
ไม่ได้ใช้ไฟแรงมากอะไรอย่างนี้
ไม่ได้ใช้ไฟแรงครับนะครับผมไม่เปิดไฟแรงนะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปรอไก่วัตถุดิบหลักของเราในวันนี้กันดีกว่าไปกันครับผม
ได้ครับ
ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วครับผม
ใช่ครับ
ครบ สี่สิบ นาทีแล้วใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับผม
ไก่ของเราอ่ะให้เชฟเปิดดีกว่า
อ่ะน้องลิฟจะเปิดไหมล่ะ
ให้เชฟได้สัมผัสกับหม้อซีเกิลใบนี้ฮะว่ามันจับถนัดมือขนาดไหนนะครับเชฟห้า
ได้เลย ใช่ครับอ่ะ หนึ่ง
สี่สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่ง
ตะดา เอาไก่ไม่ตะดากับเราเลยอ๋อมันตายแล้ว แล้วตอนนี้เราจะทำอะไรต่อ
เราจะตักนะครับ ตักแล้วก็ใส่จานนะครับ สังเกตดูไหม
นี่ อ่าช้าๆนะครับเชฟช้าๆสวยงามมากฮะ
อ่ะอ่ะ จะเห็นว่าสวยงามไหมครับ อ่า
ชูชันเอ้ยชูคอขั้นตอนถัดไปก็คือ
อ่าฮะ เราจะเอาไม้จิ้มฟันที่เราจัดทรงนะครับ เราจะเอาออกนะครับ
ครับผม แล้วแล้วเสร็จแล้วเราสามารถทาน้ำมันได้เลยไหมเชฟ
อีกทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสักห้านาทีครับผม
สักห้านาทีเนาะให้ไก่เซ็ตตัวก่อน
นะฮะ ให้ไก่เซ็ตตัวเพราะว่าระหว่างนี้ไก่จะคายน้ำออกมานี่นะครับ
อืม
จะเห็นว่าในจานนี่น้ำไก่จะลงมาเรื่อยๆนะครับ
อืมพกน้ำมาด้วยเหรอ
อ่ะนี่ ใช่ครับ
พกน้ำมาด้วยเหรอเนี่ย นี่ แต่เวลาไหว้เจ้าเนี่ยเราไม่ได้ไหว้กันตัวเดียวใช่ไหมครับเชฟ
ใช่ครับ
กินอย่างเดียวเมนูเดียวมันก็อาจจะเบื่อ
ถูก ใช่
แสดงว่ามีเมนูในใจ
มีครับ
เมนูอะไรเชฟ
ไก่ทอดเกลือ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูเมนูถัดไปของเราที่จะแปรรูปไก่ต้มของเราเป็นไก่ทอดเกลือ
ไก่ทอดเกลือ
ไก่นี่ดูแวววาวดีนะเชฟ เมื่อกี้เชฟทาน้ำมันมันใช่ไหม
ครับ ใช่ครับทาน้ำมัน
เริ่มกันเลยดีกว่าเชฟเริ่มที่อะไรดี
ได้ครับ ได้ครับก็เริ่มที่เราเอาไก่มาชำแหละสับ
ชำแหละเลยสับสับแล้วกันชำแหละดูน่ากลัว ฮะโอเค
<laughs>
นี่นะครับผมที่ชิ้นที่เชฟสับมานะฮะก็จะไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก
นะครับ ใช่ครับเดี๋ยวพอเราเดี๋ยวพอเราทอดเกลือมันจะหดลงอีก
เป็นแบบเหมือนแบบ
เวลาคลุกเกลือนะครับค่อยๆตะล่อม
อือหือ
ไม่ต้องขยำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเม็ดเกลือก็จะซึมเข้าในเนื้อไก่เอง
อ
นะครับเดี๋ยวเราทิ้งไว้แต่ถ้าเราไม่มั่นใจให้เราชิมว่าเราชอบรสนี้ไหม
ืม อืม อือหือ
อ่านะครับเราทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงใช่
ครับผม งั้นเดี๋ยวเราพักไก่ไว้ตรงนี้สักครู่เดียวครับ
ครับผม
และเราก็ได้ไก่ที่พักมา สามสิบ นาทีแล้วที่คลุกเกลือไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะเข้าเนื้อเรียบร้อย
ใช่ครับ เรียบร้อย
เชฟชิมแล้วด้วยเมื่อกี้นะฮะแอบ
ใช่ครับชิมแล้วนะครับแอบชิม
จกไปแล้ว
ใช่
งั้นตอนนี้เราก็วอร์มกระทะได้ที่แล้วไหมครับเชฟ
ใช่ครับวอร์มกระทะได้ที่แล้วก็เรายังไม่ต้องคนใดๆทั้งสิ้น
อือหือ
รอให้ไก่เซ็ตตัวแล้วก็ค่อยอ่าคนไปเรื่อยๆนะครับ
อืม อืมใส่เลยไหม
ใส่ได้เลยครับ
โอเค
อ่ะ
เราใส่แล้วนะครับ
ค่อยๆใส่นะครับ
มีเสียงปุ๊บปะปุ๊ปะเบาๆนะฮะเชฟชอบกินส่วนไหนมากที่สุดนะฮะ
เอาเฉพาะตัวไก่นะครับ ถ้ามันกรอบนะ ส่วนที่เป็นหน้าอกอะโคตรอร่อยเลย
กระทะตัวนี้ก็เป็นของนกนางนวลด้วยนะ
สวยนะครับ จับถนัดมือมากเลยครับ
นี่เป็นหม้อต้มสแตนเลสที่เป็นทรงโดมฮะที่เราใช้ไปในเมนูแรกนะครับผมตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากซีเกิลเหมือนกันนะฮะก็คือเป็นตัวกระทะนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เขาก็จะเคลือบเทฟลอนมาแล้วแล้วก็เคลือบสารพิเศษ
ใช่ ครับผม อ่าฮะ
กันที่จะอาหารจะติดกระทะ
เออแล้วก็
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เชฟถ้าสมมุติว่าถึงเวลาผัดแล้วนะฮะก็สามารถจัดการได้เลยไม่ติดกระทะอย่างแน่นอน
ใช่ ไม่ติดกระทะแล้วก็ป้องกันรอยขูด อ่า เวลาเราใช้
เพราะสารพิเศษตัวนี้นะฮะมันจะช่วยเพิ่มความคงทนแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของกระทะเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าเราต้องผัดตัวนี้จะเป็นกระทะทรงลึกนะฮะจะใช้กับเมนูที่มีปริมาณเยอะๆหรือว่าเหมาะกับเมนูของไทยที่จะต้องผัดเครื่องกงเครื่องแกงก่อนแล้วก็เติมน้ำลงไปใช้ต้มได้เลยแล้วค่อยเทใส่หม้ออีกทีหนึ่งถ้าสังเกตเชฟจะจับด้ามอยู่ตลอดเวลานะฮะเพราะว่ามันเป็นไงฮะ
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ อ่าฮะ มันจับถนัดมือ มันใช้ง่าย
อืม
ที่สำคัญคือมันไม่ร้อน
อันนี้เราต้องทอดจนเกรียมประมาณไหนครับเชฟ
ก็ประมาณกรอบนอกนุ่มในประมาณทุเรียนแบบนั้นเลย
อื
นะครับ คือข้างในยังมี
ม
texture ของความนุ่มอยู่ แต่ข้างนอกเริ่มที่จะกรอบ อันนี้คือเขาเรียกว่าเกลือเนี่ยที่เราไปคลุกไว้อะมันจะซึมเข้าไปในเนื้อก็จริง
อือฮึ
แต่ว่ามันก็เหมือนกับเคลือบผิวข้างนอกด้วย
อือฮึ อยู่ด้วยข้างนอกด้วย
ใช่
อ
อืืม
มผัดอยู่นานยั่วยวนมากๆเลยนะครับเนี่ย
<chuckles> ใช่ครับ
อืม
อือฮึ
อันนี้เราต้องรอแห้งขนาดไหนครับเชฟ
เนี่ยประมาณนี้ได้แล้วครับ
อู้สีสวยมากๆเลยหนังนี่น่าจะกรอบๆนะฮะหนังน่าจะกรอบๆนะครับแบบนี้มีความเกรียมๆอยู่ด้านนอกหน่อยนึงแล้วข้างในยังขาวอยู่นะเนี่ย
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ครับ อือฮึ ใช่ ไก่คั่วเกลือนี่แล้วแต่คนชอบด้วยนะ อ่าฮะบางคนก็ชอบแบบว่าไม่ไม่เกรียมเกินไป
อืม อือหือ
อ่า บางคนก็ชอบกรอบนะครับบางคนก็กรอบแค่นี้พอก่อน
อืม
เดี๋ยวกินไม่หมดเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอุ่นก็คั่วอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ มันมันจะได้ไม่แห้งมากแล้วคั่วซ้ำ
ใช่ครับ ใช่
อืมใกล้ได้หรือยังเชฟใกล้เอาขึ้นเลยเดี๋ยวจะได้ไปจัดจานรอ
ผม ได้แล้วครับอันนี้ได้เลย
อืม ค่ะพร้อมที่จะกินเมนูนี้เลี้ยวนะเชฟเบื้องหลังทุกคนที่อยู่ในสตูนี้นะฮะว่า <laughs> แววตาอย่างมีความหวัง
<chuckles>
หมุนจนไก่เวียนหัวแล้วค่ะ
ใช่ นี่
<laughs> และนี่คือเมนูต้อนรับตรุษจีนของเราในปีนี้นั่นเองนั่นก็คือ
เมนูไก่ต้มบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
จด และอีกเมนูหนึ่งนะครับผมแปรรูปมาจากทางด้านนี้ปรึ๊บมาเป็น
<chuckles> ใช่ครับไก่ทอดเกลือ
ไก่ทอดเกลือนั่นเองนะครับผม
ครับผม
ถ้าท่านใดนะครับผมต้องการเครื่องครัวนะครับผมที่มีคุณภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นหม้อเป็นกระทะเป็นตะหลิวหรือว่าสิ่งอื่นๆใดๆนะอย่าลืมนกนางนวลหรือว่าซีเกิลของเรานะฮะเครื่องครัวเขาคุณภาพเยี่ยมจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหม้อต้มสแตนเลสที่เป็นรุ่นโดมของเรานะฮะที่ใช้ต้มไก่ตัวนี้หรือว่าจะเป็นกระทะเคลือบพิเศษนะครับผมที่เราใช้ในการทำไก่ทอดเกลือเมนูนี้นะครับผมสามารถหาซื้อได้ที่ไทยวัสดุทุกสาขาหรือว่าใครที่เกียจไปสาขาเชฟสามารถเข้าไปที่
อือฮึ ถูกต้องครับ ใช่ ใช่ ครับผม อือฮึ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวัสดุ ดอท คอม นะครับผมหรือว่าบี
อือฮึ
เอ็น บี โฮม ดอท คอม ตอนนี้ไทยวัสดุเองเนี่ยเขาก็มีแอปพลิเคชันแล้วนะครับเชฟสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ง่ายยิ่งกว่าเดิมอีกตอนเข้าเว็บใช่ไหมเว็บเชฟต้องเข้าไปแล้วเพื่อพิมพ์เบอร์ไว้เว็บอีกถ้าดาวน์โหลดแอปมานะฮะตอนนี้ก็มีส่วนลดสำหรับสมาชิกใหม่อ่า
อ่าฮะ ผมมี
โหลดแอปตัวนี้ไว้นะฮะจะสั่งอะไรก็ง่ายได้เพราะเขาสามารถจดจำข้อมูลเราได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่อยู่การจัดส่งการจ่ายเงินนะครับผมแล้วก็ยังมีคูปองส่วนลดต่างๆแถมเวลาถ้าเกิดมีโปรโมชั่นเขาก็จะส่งข้อความไปในแอปพลิเคชันนี้เชฟก็จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆแล้วก็โปรโมชั่นเด็ดๆจากไทยวัสดุด้วยนะครับผม
ครับ ใช่ครับ ได้ ครับผมอือฮึ
นะฮะแล้วก็อย่าลืมสามารถเข้าไปหาซื้อซีเกิลหรือว่านกนางนวลนะฮะเครื่องครัวนกนางนวลของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวัสดุ ดอท คอมแล้วก็ไทยวัสดุทั้ง
ครับ
หกสิบห้า สาขาเลยครับผมและอย่าลืมนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดเมนูเด็ดเมนูโดนนะฮะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เมนูนี้นะฮะจะได้เพื่อนๆจะได้เอาไปทำกินกันนะฮะอร่อยอร่อยกันทางครอบครัวนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอไปจัดการเมนูนี้แล้วแล้วครับผม
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ครับผม
ลาไปก่อนนะครับเชฟ เจอกันใหม่ในศึกครั้งหน้า
โอเค
ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ